โอเคสบายดีเพื่อนๆเนานะมูนี่จะมาสอนวิธีการใส่เสียงเอฟเฟกอยู่ในแอปตัว i n s o อ t เนาะอ่าซึ่งแอปตัว i n s o อ t ก็คือเป็นแอปที่ตัดต่อเนาะคือกันเนาะอ่าถ้าจะให้จัดอันดับแอปที่ตัดต่อวิดีโอที่ดีที่สุดเนาะนอกจากจะเป็นแอปตัวขา Master นะ่ามาสเตอร์เนาะเพื่อนๆกระหู้กันเนาะคือแอป i n นซอเนาะถ้าจะให้ค่อยจัดอันดับคือจะเป็น แอปแอตัวที่สอง,องเนาะสำหรับค่อยเนาะสำหรับค่อยถือว่าแอปอินซอดเป็นแอปตัวที่สองห้องจากขายมาสเตอร์เนาะสำหรับค่อยเนาะสำหรับคนอื่นถ้าว่ามีแอปที่ว่าคักกว่านี่ก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะอ่าซึ่งมื้อนี้เฮาจะมาสอนวิธีการอ่าใช้เสียงเอฟเฟคเนาะจากตัวแอปอินซอดเนาะนอกจากเฮาจะเอาแอปอ่านอกจากเฮาจะเอาเสียงเอฟเฟคจากตัวอินซอดแล้วอ่าวิธีการเอาเสียงเอฟเฟค มองอื่นมาใส่เนาะในคลิปเฮาจะเห็นจังไหเนาะอ่าโดยเฉพาะเอฟเฟกที่เฮาดาวน์โหลดมาจาก y t u t u เนาะอ่าวิธีการใส่จะเป็นยังไงเนาะซึ่งมันจะแตกต่างจากอ่าแอปตัวคามาสเตอร์เนาะอ่าฉะนั้นเนาะวันนี้จะมาสอนเพื่อนๆวิธีการใช้เสียงเอฟเฟกในแอปตัว i n s ซอฟนั่นเองเนาะอ่าวิธีการจะเป็นยังไงเนาะไปเบิ้งพ้องๆกันในคลิปนี้เนาะไปโอเคเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่เพื่อนๆเ,เข้ามาแอปอินสอของเขาแล้วเนาะ <Okay. S 1> เขาจะว้าเานาะว่าเปิดแอปจังหดเอาคลิปมาจังใดเนาะเพื่อนๆหลายคนอาจจะู้แล้วเนาะ <Okay. S 1> แต่มันจะงงก็คือหลายคนอาจจะงงเนะ <Okay. S 1> าะโอเคก็คือการเขาจะไปใส่สมมติว่าเอาเป็นคลิปนี้นะเพื่อนอเป็นคลิปนี้คือเขาจะเอาเสียงเอฟเฟกต์ใช้มาใส่เนาะโดยปกติเสียงเอฟเฟกต์อยู่ในตัวแอปอินสอเนาะมันก็นจะอยู่นี่เนาะเอฟเฟกตตัวนี้เลยเนาะ เสียงมันก็นจะมีเนาะอ่าพวกนี้เนาะอ่าเป็นพวกเสียงเขาก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เนาะอันนี้เป็นเสียงเอฟเฟคอ่าเสียงเอฟเฟคฟรีเนาะที่แอปเขาเจ้าให้มาเนาะซึ่งมันก็นจะมีหลายกว่านั้นเนาะแต่ว่าท้องต้องได้เสียงเงินเนาะอ่าอ่าวิธีการเอาใช้ก,ก็คือกดเขาก็กดเข้าแบบนี้เลยเนาะยกตัวอย่างว่าจะเอา เสียงตัวนี้เข้าเนาะอ่าเมื่อก็เข้าแบบนี้เลยเนาะอ่าแบบนี้ก็คือสมมติว่านอกจากเสียงอยู่ในแอปนี้แล้วเขาจะเอาเสียงมองอื่นมาใส่เนาะอ่าวิธีการเทจริงไหนเนะาะโดยเฉพาะเสียงเอฟเฟกที่เขาดาวน์โหลดมาจากยูทูบที่เขาเจะแจกเสียงเอฟเฟกตต่างๆเนาะอ่าก็คือแบบนี้เนาะเพื่อน ตัวนี้เป็นเสียงเพลงเนาะให้เพื่อนเข้ามาตัวนี้เนาะเข้ามาตัวเข้ามาตัวเสียงมิวสิกตัวนี้เนาะก็คือกดเข้าตัวแทร็กอยู่เนาะแทร็กก็คือตัวนี้เป็นเสียงเพลงแล้วเนาะวิธีการเนาะเพื่อนเพื่อจะเห็นว่า extract audio from video ตัวนี้เนาะให้กดเข้าตัวนี้เลยเนาะกดเข้าอ่ายกตัวอย่างตัวนี้เป็นเสียงว้าวเนาะเสียงว้าวมันจะแยกเสียงนะ ให้เฮาอัตโนมัติเลยเนาะข้อดีของแอปตัวนี้เนาะกดเข้ามันก็จะเี่เป็นเสียงเฉพาะเสียงเลยเนาะภาพมันจะโบมาเนะว้าว <Wow. S 1> อ่าแบบนี้เลยเนาะถ้าว่าเป็นข่ายมาสเตอร์เอาเข้ามาแล้วเป็นเลเยอร์แล้วเขาตรงได้มาแยกเมอนบอแต่ว่าตัวนี้นะเข้ามามันจะแยก, <Wow. S 1> กเป็นเสียงให้เห้าเลยเนาะอ่าก็คือตัวนี้เนาะย่ายมา,าเสียงเอฟเฟกต์ตัวนี้เนาะมันจะมีภาพพร้อมเนะาะธรรมดาเนาะ แต่ว่า,าสำหรับแอปอินชอตเนาะเขาเข้าตัว Extract Audio นี่มันจะแยกให้เราเลยเนาะเพียงแต่กดเข้าปุ๊บง่ายๆนะเพื่อ,เน,อ,อน,นเนาะตัวนี้เนาะสนาดการใส่เสียงเอฟเฟกต์ที่เขาด่าโหลดมาจากบอลอนนื่นเนาะวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะเพื่อนๆก็คือการใส่อันนี้ PIP ตัวนี้เนาะอันนี้เขาเอื้อนมาเป็นเลเยอร์ของเลเยอร์ของ สำหรับแอปอินซตตตัวนี้แล้วเนาะแอปอินซตตตัวนี้แล้วเนาะคือตัวนี้เนาะเขาจะเสียงว้าวเ่าเนาะมันจะมาเป็นแบบนี้เลยเนาะคล้ายๆคือเลเยอร์ของอยู่ในขายมาสเตอร์เป็นบออ่าวิธีการเขาจะใส่เนาะก็คือเขาเพียงแต่เขาใส่แบบนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าเขาจะมาปรับมันให้มันอ่าเขื่อนว่าตัวเลเยอร์นี่เนาะแล้วก็ให้เพื่อนกดคําว่า Edit เนาะแล้วเพื่อนๆให้มาตัวเขื่อนว่าเอาพื้นหลังเนาะปรับความ สว่างหรือะ opacity ของมันเนาะปั๊บอ่าวิธีการก็คือจับตัวนี้ดึงมาเนาะดึงให้จับสุดเลยมันก็จะหายคือเก่าเนาะมันก็จะได้เสียงคือเก่าเนาะอ่าถ้าว่าเขาบม่อยากเห็นแบบคือเมื่อกี้เนาะาวิธีนี้ก็ได้กันอกัว้าวนะแบบนี้เลยเนาะนี่ก็คือเทคนิคเนาะที่อยากจะมาแบ่งปันในการใช้เสียอฟเฟกอยู่ในแอปอินสอร์ตเนาะเพื่อนๆหลายคนก็คือจะซื้ซสอบ หรือว่ามักในการตัดตัวอ,อยู่ในอินสอรตเนาะ <c oughs> ซึ่งข้อดีของมันนอกจากนี้แล้วมันก็นจะมีหลายตัวขึ้นกันเนาะซึ่งเขาสามารถเลือกแบบเป็นเป็นบาร์เทิ้งบาลุมเนาะแล้วก็เขาก็สามารถเลือกสีได้แบบนี้เลยเนาะข้อดีของแอปอินสอรตตัวนี้เนะาะแล้วก็จะมีสเกลวิดีโอเนาะเขาเอึ้นมาเลติโอเนาะจะมีหลายแบบ จะเป็นติ๊กต็อกเก้าต่อสิบหกซีต่อสามใชไมีหลายแบบให้เขาเลือกเลยเนาะและอีกอย่างมันกะบ่บมีไลยน้ำอีกเนาะเพือนะ่อนๆเนาะคือถ้าเขาจะเอาไลยน้ำอ้อเขาต้องเบิ้าโฆษณาของเจ้าจบเนาะมันกะจะบ่มีไลยนำนะ้ำเนาะสนหรับแอปอินสอ t เนาะโอเคเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่มียังไงเนาะมาในนำวิธีการใส่สเสียงเอฟเฟกต์เนาะแอป <Wow. S 1> อินสอร ซึ่งว่าเป็นแอปที่ค่อยใช้ตลอดเนาะอ่าถ้าว่าเพื่อนๆมีแอปตัวใดเนาะนอกจากตัวคา m ์มัสเตอร์และแอปอินซอรตัวนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์เนาะบอกแนะนำกันได้เนาะอ่าซึ่งวนตัวแล้วถ้าวา่าถ้าจะให้จับอันดับห้องจากตัวคาร์มาัสเตอร์ก็จะเป็นแอปอินซอ t ตัวนี้เนาะอ่าโดยชนตัวเนาะอ่าโอเคเนาะคลิปนี้ก็จะมีสทานีนะเพื่อนเดีย๋ยวเขามาเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ